พื้นที่ที่เป็นลานโล่งใหญ่กลางผืนป่าใหญ่ ที่มีทั้งแหล่งน้ำให้ความชุ่มชื้นและผืนดินที่อุดมสมบูรณ์และทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาแม้จะรายล้อมไปด้วยผืนป่าหนาทึบและสัตว์ป่ามากมายรวมทั้งสัตว์ป่าใหญ่ๆและดุร้ายเช่นช้างและเสือที่หากินอยู่ในผืนป่านั้นด้วยก็ยังมีผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำกินในรุ่นแรกๆจากหลากหลายพื้นที่ทั้งคนอีสานและคนในแถบภาคเหนือตอนล่างปัจจุบันนี้เป็นที่อยู่ในเขตจังหวัดกำแพงเพชรสมัยแรกๆที่ผู้คนย้ายเข้าไปทำกินใหม่ๆต้องปลูกสร้างบ้านเรือนชานให้สูงขึ้นไปจากพื้นบันไดก็ต้องยกขึ้นไว้บนเรือนทุกครั้งในยามค่ำคืนกันสัตว์ป่าดุร้ายขึ้นไปทำอันตรายชาวบ้านจะหากินด้วยการทำไร่ทำนาเป็นหลักส่วนการเข้าไปล่าสัตว์ป่านั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการงานและจะเข้ากันไปเป็นกลุ่มเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะล้วนแต่ไม่ได้เป็นพรานกันโดยอาชีพก็เลยไม่ค่อยจะมีความชำนาญในการล่าสัตว์ใหญ่ๆมากนักแต่จะล่าเอาเฉพาะสัตว์เล็กๆอย่างเช่นหมูป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุมและเป็นที่นิยมกินกันอยู่แล้วไม่มีใครกล้าจะเข้าไปยุ่งกับช้างหรือว่าเสือต่อมาเมื่อมีชาวบ้านอพยพเข้าไปทำกินกันมากขึ้นก็มีการถากถางป่าออกไปกลายเป็นไร่นามากขึ้นถึงได้พบกับสระน้ำโบราณอยู่ในป่าและอยู่คนละฟากฝั่งของทุ่งลานโล่งนั่นดูจากลักษณะถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติหากแต่ว่าเป็นฝีมือของคนได้ขุดเอาไว้เนื่องจากว่าทั้งสองสระนั้นมีความกว้างยาวเท่ากันเป๊ะแต่ว่าลึกผิดปกติกว่าธรรมชาติจะสร้างสรรค์ได้ในสมัยก่อนบ้านเมืองที่สร้างขึ้นบริเวณใดก็มักจะมีการขุดสระน้ำเอาไว้ด้วยจุดประสงค์ที่อาจจะต่างกันออกไป ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลยเชื่อกันว่าทั้งสองสระนั้นมีการโยนสมบัติของมีค่าลงไป ในยามที่เกิดศึกสงครามเมื่อครั้งในอดีตและต่อมาก็มีการขุดค้นพบหม้อไหดินเผาบริเวณรอบๆสระและพระพุทธรูปศิลาแลงโบราณอยู่ใต้ดินบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากทั้งสองสระที่ขุดพบเจอข้าวของต่างๆจากลักษณะดูจะเป็นอารยธรรมโบราณยุคขอมเรืองอำนาจชาวบ้านก็เลยเรียกขานทุ่งแห่งนั้นกันว่าทุ่งขอมวันดีคืนดีชาวบ้านก็เห็นแสงพุ่งขึ้นมาจากสระน้ำอีกแห่งไปตกลงสระน้ำอีกแห่งที่อยู่คนละฝั่งก็เลยเชื่อกันว่าทั้งสองสระเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และคาดว่าที่ก้นสระน้ำทั้งสองน่าจะมีทรัพย์สินของมีค่าอยู่มากมายแต่ไม่สามารถจะลงไปงมสำรวจดูได้ด้วยความลึกที่ไม้ไผ่สามท่อนต่อกันยังไม่ถึงพื้นอีกทั้งน้ำในสระทั้งสองก็ไม่เคยเหือดแห้งมาจนถึงปัจจุบันหลังจากมีการขุดค้นพบข้าวของต่างๆรอบๆสระก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆประหลาดเกิดขึ้นนั่นก็คือมักจะมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ออกมาเพ่นพ่านอยู่บริเวณสระทั้งสองนั้นอยู่เป็นประจำก็เลยไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปทำกินอยู่ใกล้กับสระทั้งสองอีกเลยแต่ย้ายไปถากถางป่าบริเวณอื่นใช้เป็นที่ทำกินแทนไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์ป่าพวกนั้น บ้างก็ว่ามันพากันมาเฝ้าสมบัติหรือไม่ก็คุ้มครองสถานที่โบราณไม่ให้ใครเข้าไปย่ำกายหรือเปลี่ยนแปลงสภาพอะไร จะว่ามันพากันมาหากินก็ไม่ใช่เพราะผืนป่ามีแต่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในทุกพื้นที่ล่วงเลยมาหลายสิบปีก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปยุ่งกับสระน้ำโบราณทั้งสองนั้นอีกเลยจนเมื่อมีบ้านเรือนและผู้คนย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยทำกินกันมากขึ้น ก็มีการลักลอบเข้าไปดำน้ำค้นหาของมีค่าที่ก้นสระขึ้นมาซึ่งก็ได้ไปทั้งแก้วแหวนกำไลเงินกำไลทองหลายคนก็มักจะถูกสัตว์ป่าที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้นฆ่าตายบางคนที่ลงไปงมแล้วก็จมหายไปเลยก็มีหลายคนแถมไม่ยอมลอยอืดหรือว่าโผล่ขึ้นมาเลยแม้แต่รายเดียวส่วนคนที่ได้ของมีค่าไปเก็บไว้เชยชมไม่ทันข้ามคืนก็นอนตายไปเสียเฉยๆไม่รู้สาเหตุทุกรายไป ของพวกนั้นลูกเมียเอาไปขายได้มาก็ทำบุญบ้างเก็บไว้ใช้บ้างแม้จะเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์กับข้าวของพวกนั้นแต่ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งให้ผู้คนหยุดพากันลงไปงมหาได้มีชาวบ้านเอาปืนไล่ยิงสัตว์ป่าที่เฝ้าอยู่แต่กระสุนปืนกลับทำอะไรสัตว์ป่าพวกนั้นไม่ได้เลยเป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านพวกนั้นเป็นอย่างมากส่วนคนเฒ่าคนแก่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ก่อนต่างก็รู้และไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งมีแต่ชาวบ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่เท่านั้นที่ไม่เชื่อว่ามีอาถรรพ์อะไรแม้จะมีการตายไปหลายคนด้วยสาเหตุที่ต่างๆกันออกไปก็ตามมีชาวบ้านที่มีวิชาอาคมอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านด้วยชื่อว่าตาผา นอกจากจะมีวิชาอาคมแล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมด้วยนับถือพระนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างตามความเชื่อของคนโบราณไม่เคยล่วงเกินหรือว่าลบหลู่เคยห้ามปรามคนพวกนั้นมาหลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครเชื่อฟังจนเกิดเหตุร้ายและเดือดร้อนไปถึงคนที่อยู่อย่างสงบจนได้เมื่อสัตว์ป่าที่ชอบเข้ามาเฝ้าอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำทั้งสองเกิดอาละวาดและไล่ทำร้ายชาวบ้านเข้ามาถึงในเขตที่ทำกินแต่โชคดีที่ไม่มีชาวบ้านได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นและเหมือนว่ามันจะรู้ว่าใครเป็นคนชั่วคนดีคนที่เคยเอาปืนไปยิงถูกช้างบุกเข้าไปฆ่าตายถึงในเรือนของตน แม้แต่เรือนชานก็ถูกช้างพังราบไม่เป็นชิ้นดีทั้งที่แต่ไหนแต่ไรสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าเสือไม่เคยออกมาทำร้ายชาวบ้านเลยชาวบ้านถึงได้เชื่อกันว่าสระน้ำทั้งสองนั้นเป็นสระศักดิ์สิทธิ์พวกที่ชอบเข้าไปงมหาสมบัติก็ได้มาร้องขอให้ตาผาทำพิธีล้างอาถรรพ์ให้ ทั้งที่ตอนแรกไม่เชื่อและไม่กลัวตาผาแกก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยเพียงแค่ให้คำแนะนำไปเท่านั้นที่เหลือก็ไปจัดการกันเองเพื่อให้ถูกพิธีและกาลเทศะไม่ล่วงเกินสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็นเมื่อชาวบ้านพวกนั้นได้คำแนะนำไปจากตาผาก็จัดเตรียมข้าวของเพื่อทำพิธีเซ่นไหว้ไปพร้อมเสร็จสรรพปูเสื่อวางผลหมากรากไม้ไก่ต้มไว้ทั้งสองสระผ่านไปไม่นานสัตว์ป่าที่เคยเข้ามาเฝ้าทั้งสองสระน้ำก็ออกมากิน ชาวบ้านพวกนั้นไม่รู้หรอกว่าสัตว์ป่าพวกนั้นอาจจะเป็นบริวารของสิ่งลึกลับที่เฝ้าสระน้ำโบราณทั้งสองไว้คิดว่าพวกมันมารบกวนการทำพิธีของตนจึงได้พากันเอาปืนไล่ยิงทำให้สัตว์ป่าตกใจพากันวิ่งหนีเข้าป่าไปจนหมดไม่นานขณะที่ชาวบ้านพวกนั้นกำลังเตรียมจะขุดบ้างก็เตรียมจะลงไปงมก็มีชายแก่โผล่ออกมาจากป่าเข้าไปที่สระน้ำทั้งสองพร้อมๆกันลักษณะการแต่งกายดูแล้วคล้ายกับคนโบราณในสมัยก่อนดูหน้าตาผิวพรรณรวมแม้แต่คำพูดฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรแต่ชาวบ้านพวกนั้นไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าคงจะเป็นคนต่างถิ่นตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่ตนเองต้องการต่อไป ทำให้ชายแก่ที่เหมือนจะออกมาเตือนโมโห ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์และรอดตายกลับมาต่างก็เล่าตรงกันทั้งสองที่ว่าจู่ๆชายแก่ก็ล้มลงไปคลานที่พื้นเหมือนกับสัตว์ป่าก่อนที่ร่างจะเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกลอนในฉับพลันร้องคำรามลั่นแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าขย่ำคนที่ใช้ปืนไล่ยิงสัตว์ป่าหนีตายไปก่อนหน้านั้น ตามมาด้วยคนที่จะดูแข็งกร้าวดื้อรั้นกว่าคนอื่นอีกหลายคนจนตายส่วนชาวบ้านที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรถูกปล่อยให้หนีตายไปได้เสือสมิงทั้งสองไม่ได้ตามไปฆ่าคนพวกนั้นจนหนีกลับเข้าไปถึงหมู่บ้านได้ในที่สุดเมื่อได้ยินว่ามีเสือสมิงก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนเข้าไปใกล้สระน้ำทั้งสองอีกเลยแต่ก็ไม่นานนักมันก็ต้องมีคนอยากจะเข้าไปลองดีด้วยความโลภคราวนี้เป็นพรานจากต่างถิ่นที่ได้ยินเรื่องราวของสมบัติของมีค่าในสระน้ำทั้งสอง ชื่อว่าพรานเย็นซึ่งเป็นพรานที่มีวิชาอาคมอยู่พอตัวด้วยความมั่นใจที่ว่าจะปราบเสือสมิงที่ว่าได้แน่ด้วยความที่เป็นพรานนั้นเคยเจออาถรรพ์ต่างๆมากมายไม่เว้นแม้แต่เสือสมิงในป่าลึกที่เคยฆ่าตายมาแล้วพรานเย็นเดินทางมาถึงก็เข้ามาที่สระน้ำโบราณด้านทิศตะวันตก เวลานั้นเป็นเวลาเกือบจะค่ำแล้วจึงหาต้นไม้อยู่ใกล้ๆมัดห้างขึ้นมาตามประสาพรานที่แม้ว่าจะเก่งกล้าแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวจากสัตว์ป่ามัดห้างเสร็จก็ทำพิธีแบบพรานที่เคยทำเป็นประจำไม่มีการเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแต่อย่างใด ที่เลือกใช้ช่วงเวลากลางคืนก็ด้วยความเคยชินเหมือนการเข้าไปล่าสัตว์ในป่าพรานเย็นมีเพียงแค่ปืนกับมีดอาคมเป็นอาวุธบวกกับวิชาอาคมที่ตนถือว่าเก่งกล้าไม่ถึง3 ทุ่มก็พร้อมที่จะลงไปงมเอาของมีค่าที่ก้นสระด้วยอุปกรณ์ที่เตรียมมาและของชาวบ้านที่ทิ้งไว้ ในรัศมี50 เมตรไม่มีสัตว์ป่าหรือเสือสมิงเข้ามาในเขตอาคมได้แน่ แต่พรานเย็นคิดผิดถนัดแม้ว่าสัตว์ป่าจะเข้ามาไม่ได้แต่หากเสือสมิงนั่นมันเป็นสัตว์ที่เกิดมาจากคำสาปและอาคมโบราณทั้งสองตัวจากผู้ที่เชื่อกันว่ามีฤทธิ์ในยุคของโบราณโน้นพอพรานเย็นได้ของมีค่าติดมือขึ้นมาบางอย่างจากก้นสระก็โผล่จากน้ำขึ้นมาเจอเข้ากับเสือสมิงที่ยืนจังก้าจ้องตาเขม็งอยู่มันมากันถึงสองตัวดวงตานั้นแดงฉานดุร้ายอาฆาตไม่ทันได้ตั้งตัวพรานเย็นก็ถูกขย่ำเข้าไปที่หัวกระชากขึ้นมาจากสระน้ำเสือสมิงทั้งสองลุมขย่ำกระชากร่างของพรานเย็นราวกับชิ้นเนื้อแต่พรานเย็นเองก็ไม่ธรรมดาแม้จะสู้พละกำลังของเสือสมิงไม่ได้แต่ก็ไม่มีบาดแผลแม้แต่เล็กน้อย แต่แค่นั้นมันไม่อาจจะทำให้พรานเย็นรอดจากความตายไปได้ แม้จะหนังเหนียวแต่กระดูกกระเดี่ยวกับปี้ป่นแทบไม่มีชิ้นดี ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ใช้อาวุธด้วยซ้ำแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดดังเข้าไปถึงในหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องอยู่ไม่นานก็เงียบหายไป ถึงได้รู้ทันทีว่ามีคนเข้าไปลองดีแล้วเอาชีวิตเข้าไปทิ้งไว้อีกแล้ว พรานเย็นกลายเป็นผีเฝ้าสระน้ำไปตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปดูหรือจัดการกับร่างของคนตายที่เคยเกิดขึ้นแม้แต่รายเดียวด้วยความกลัว ปล่อยให้สัตว์ป่าลากเอาเข้าไปกินในป่าจนหมด จนผ่านไปเกือบปีถึงได้มีพระธุดงค์เข้าไปปักกลดอยู่ใกล้ๆกับหนึ่งในสระน้ำนั่น เหมือนท่านจะรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น จึงได้ทำพิธีและขอให้ชาวบ้านมาช่วยกันขุดและงม เอาเฉพาะพระพุทธรูปโบราณที่ยังสมบูรณ์ที่พอจะขุดขึ้นมาได้ และนำไปไว้ที่จุดกึ่งกลางระหว่างสระน้ำทั้งสองพอดี ห่างออกไปราว3 กิโลเมตรและตั้งเป็นวัดขึ้นมานับตั้งแต่บัดนั้น และได้ช่วยกันนำเอาเศษกระดูกที่กระจัดกระจายกันอยู่ตามป่ามาทำพิธี จากข้าวของที่ทิ้งไว้ถึงได้รู้ว่ามีใครเป็นใครมาจากที่ไหนกันบ้าง แรกๆที่พระธุดงค์ท่านจากไปแล้วก็ให้ตาผาแกเป็นคนดูแลวัดเอาไว้ และห้ามชาวบ้านไปยุ่งเกี่ยวกับสระน้ำโบราณทั้งสองนั่นอีก สัตว์ป่าก็หายเข้าป่าลึกไปไม่เข้ามาใกล้อีกเลย จนวัดแห่งนั้นก็กลายมาเป็นวัดประจำหมู่บ้านมาจนถึงปัจจุบัน มีพระพุทธรูปเก่าสมัยยุคขอมเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานได้สักการะเรื่อยมา